สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ ผมดีใจมากครับที่จะได้พาเพื่อนๆมา แจ้งชื่อสำหรับคนชราครับ ใครที่เข้า สู่วัยชราอายุหกสิบ หกสิบกว่าแล้วเนี่ย จะต้องมาแจ้งชื่อนะครับ เพื่อนๆอยู่เทศบาลไหนนะครับ อยู่อำเภอไหนเพื่อนๆก็แจ้งชื่อในอำเภอนั้นนะเพื่อนนะ ปีนี้เขาเริ่มสตาร์ทคนเกิดปี สองพันห้าร้อยสอง ครับ ผมเกิด ปี สองพันห้าร้อยสอง ครับเพื่อนๆครับ ผมอยู่ตำบลช้างเผือกนะครับ ผมก็เลยต้องมาแจ้งที่เทศบาลช้างเผือกนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือเทศบาลช้างเผือกนะเพื่อนนะ สำนักงานเทศบาลช้างเผือกนะเพื่อนนะ ใครที่อยู่ใน ตำบลช้างเผือกก็ มาแจ้งชื่อที่นี่ได้นะครับเพื่อนครับ อยู่ข้างๆป่าช้านี่เองครับไม่ไกลครับเพื่อนๆครับ จะเห็นว่าลานจอดรถกว้างขวางนะครับ เพื่อนๆมาก็จอดทางด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้นะเพื่อนนะ ยินดีต้อนรับครับสำหรับผู้ที่เกิดปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ มา แจ้งชื่อได้นะครับที่ตำบลช้างเผือกถ้าคุณอยู่หลังเมย่านะครับ เงียบสงบครับสะอาดสะอ้านใช้ได้เลยนะเพื่อนนะ นี่คือเทศบาลตำบลช้างเผือกนะครับ ก็มาแจ้งชื่อที่นี่ได้นะเพื่อนนะ นี่ก็มีประกาศให้กับชาวบ้านเขาได้รับรู้เรื่องการปล่อยโคมลอยนะครับ แล้วก็นี่ประกาศนะครับ ประกาศถึงความโปร่งใสถึงการทำงานนะครับเพื่อนครับ นี่เขาพูดเรื่องอะไรเนี่ยเพื่อน แจ้งเบาะแสทุจริตประพฤติมิชอบนะครับ ของพนักงานและก็ลูกจ้างนะครับ แจ้งที่เบอร์โทรนี้นะเพื่อนนะ ห้ามนำสิ่งของเข้ามาขายศูนย์ดำรงธรรมเพื่อน <laughs> นี่ต้อนรับเพื่อนๆวันนี้ผมมาครับ ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนจะเห็นบรรยากาศนะครับ นี่เขาแจ้งเรื่องภาษีบำรุงท้องที่นะเพื่อนนะ
บางเลยไม่กล้ามาแล้วอ่ะ
นี่เป็นกองคลังครับเพื่อนครับ เป็นกองคลังนะครับของเทศบาลช้างเผือกนะเพื่อนนะ ข้างบนผมไม่ขึ้นแล้วครับข้างบนเป็น ธุรการครับ เนี่ยครับถ้าเพื่อนๆอายุหกสิบนะครับเพื่อนก็มาแจ้งที่นี่นะครับสำนักงานปลัดเทศบาลกองสวัสดิการนะเพื่อนนะ เขาจะรับแจ้งนะครับเขาจะรับแจ้งจะเห็นพนักงานข้างในนะครับ บริการด้วยน้ำใสใจจริงนะครับน่ารักทุกคนนะ ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยเขาจะแยกแยะระหว่างคนมากับ กับราชการนะครับ นายโกศินทร์ผู้ว่าราชการนะครับที่เปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อน สมัย นายจันแก้วลัทธิวงศ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ นี่เราแอบดูเขาหน่อยนะครับ นี่คือห้องกองคลังนะเพื่อนนะ เนี่ยครับเข้าไปแจ้งข้างในนะครับที่ผู้หญิงข้างในนะครับเนี่ยเนี่ยเสื้อสีชมพูเห็นไหมนะ นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆรู้จักแล้วนะ ต่อไปนี้ใครอายุหกสิบก็มาแจ้งชื่อได้เลยเพื่อนนะครับยินดีต้อนรับ จากผมครับเพื่อนครับ Montri พากินพาเที่ยวนะเพื่อนนะข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับสำหรับคนเดินดินกินข้าวแกงอย่างเรานะเพื่อนนะ ออกบ้านมาผ่านปากซอยแป๊บเดียวก็ได้กินละนะครับข้าวเหนียวห้าบาทสิบบาทหมูปิ้งสามสิบไม้เพื่อน เจ๋วจริงๆครับข้าวเหนียวหมูปิ้งเพื่อน